ควงกับเอ่อพี่เซนไปดูแหวนเพชรด้วยกัน
อุ้ยไม่มีค่ะยังค่ะเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอกค่ะจริงๆค่ะ
ไม่แต่จริงๆได้มีโอกาสไปดู
ไม่ ไม่ใช่อันนี้พูดพูดแบบพี่ไม่ต้องตัดออกค่ะก็ได้นะ
อา
คือพี่พี่พี่นักข่าวอ่ะ
เออ
จริงๆเจอกันมาตั้งนานเนาะถ้าเกิดมีเรื่องอะไรดีๆอ่ะคริสบอกอยู่แล้วแล้ว พี่ก็เหมือนแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรเป็นรุ่นพี่ที่เจอกันมาตั้งนานอะเนาะก็บอกอยู่แล้วจริงๆแต่ยังไม่มีเราก็อยากให้มีเหมือนกันแหละเออเอ้ย
จริงๆได้มีโอกาสไปดูไปเลือกดู
อะไรนะ
แล้วได้ พ ได้ไปดูแหวนกัน
ยัง
ไปเข้าร้านเพชร อะไรอย่างงี้กันจริง ๆ ไหมคะ?
คริสไม่ได้ไปนะคะ ยังยังไม่ได้ดูมีแต่ว่าคริสไปคนเดียวอาจจะไปซื้อแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปไม่มีไปด้วยกัน
อืม ไปเล็ง ๆ ไว้หรือเปล่าคะ
อืม
เล็ง เล็งไว้เอง อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
แล้วก็อยากจะมา
ถ้าถ้าเป็นแหวนที่คนอื่นให้ก็ต้องให้คนอื่นเล็งเนาะแต่ถ้าเกิดไปดูเองอ่ะแปลว่าไปซื้อให้ตัวเองส่วนตัว
อืม
คริสคริสไม่ได้รับของขวัญที่เป็นสิ่งนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเผื่อเขาไปดูคริสก็ไม่แน่ใจว่าว่าของขวัญก่อนหน้าที่จะเป็นชิ้นสุดท้ายมันอาจจะเป็นอย่างอื่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคือไม่ไม่ไม่แน่ใจ
จริงๆตัวเราอยากหรือยังคะ
อืม
เขาก็ไปกันหมดแล้วเนาะแต่จริงๆไม่ไม่กดดันนะคะเพราะว่า เหมือน คริสแบบมีเพื่อนที่แบบว่า แต่งงานรอบสองแล้วอะ
อืม
มีไหมไปงานแต่งงานเพื่อนรอบสองอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวนี้คนความอดทนน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะคริสก็ไม่อยากจะแบบว่าต้องแต่งแล้วก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไม่ต้องรีบก็ได้
จริงๆเราเคยมีหยอดเซนไว้ว่าเอ้ยเมื่อไหร่จะสักทีนะอะไรอย่างงี้
เคยคุยกันไหม?
ไม่กล้า เพื่อนผู้หญิงก็บอกว่าทำเลยทำเลยเนี่ยมันต้องมีการคุยกันนะแต่เราอะเออออกอากาศไปแล้วเดี๋ยวเขารู้ตัวป่ะ <laughs> ไม่คือไม่อยากพูดเพราะเดี๋ยวกลายเป็นบังคับหรือว่ากลายเป็นไปไปบีบเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็เลยคิดว่าไม่พูดดีกว่าถ้าถึงเวลาก็มัน
แต่คบกันคือมีการคุยกันไหมคะ เรื่องอนาคต อะไรอย่างเงี้ย
คือคุยเรื่องอนาคตแบบเป็นปีๆไปนะคะคุยว่าแบบเดี๋ยวปีนี้ไปเที่ยวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้คุยว่าแบบ คือไม่ได้คุยจริงจังเหมือน เหมือนคนที่จะแต่งงานกันนะเหมือนคุณเชื่อว่าเพื่อนๆคนที่จะแต่งงานกันอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคุยกันแบบว่า เออเดี๋ยวเราจะต้องหาเงินมาไว้กองกลางครอบครัวเท่าไหร่จะต้องใครดูแลในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณ คุณยังไม่มีในส่วน
แสดงว่าเรากลัวเหมือนกันกับการแต่งงาน
นิดนึงค่ะกลัวนิดนึงเหมือนกันคือกลัวเพราะว่า
อืม
ไม่อยากผิดหวังอ่ะ เออเพราะ คือการแต่งงานมันไม่ใช่แบบว่าอุ้ยแบบเข้าเส้นชัยแล้วจบใช่ไหมคือการแต่งงานคือคุณว่ามันเป็นการเริ่มต้นอ่ะถึงเราจะรู้จักใครคนนึงมาสักพักนึงอะไรอย่างเงี้ยพอแต่งงานไปเป็นไม่เหมือนที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคุณก็มีหลายคนก็
อืม รู้สึกว่าทุกวันนี้มัน มันดีกว่าด้วยหรือเปล่าคะ มันก็เลยไม่อยากจะแต่ง หรือยังไง?
ไม่ ไม่ได้รู้สึกว่าอันไหนดีกว่าค่ะ คือถ้าแต่งคริสก็จะดีใจ แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่แต่งมันก็ไม่ได้ต้องรีบไง คือมันชีวิตคริสปัจจุบันนี้คริสก็ happy
ส่วนตัวมีลุ้นๆไหมคะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์หรือจะขอ เออ ขอแต่งงานแบบเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่
อุ้ย จริงเหรอ คือ อย่างปีนี้ค่ะคริสก็ไม่ได้จัดวันเกิดเนาะ เพราะว่าคริสรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเราก็กินข้าวกับเพื่อนๆเราแล้วก็จัดมาหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าเรารู้แล้วว่าใครรักเราอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นไอ้พวกเซอร์ไพรส์ใหญ่ๆทั้งหลายรวมไปถึงแบบถ้าวันหนึ่งมีใครจะขอคริสแต่งงานจริงๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องเป็นเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่อลังการก็ได้คริสก็ happy แหละ
พี่คริสครับเหมือนตอนนี้ standby รอตลอดเลยว่าพี่ว่าแบบว่า
เอ้ยอย่าพูดว่า standby ดิดูเหมือนขายไม่ออกเลย เอาเอาเป็นว่าก็ตอนนี้มีความสุขดีค่ะ แล้วก็แล้วก็แต่งถ้าแต่งก็ดีใจ ถ้ายังไม่แต่งเราก็ happy ดี เกี่ยวกับเรื่องอายุเหรอคะจริงๆก็ก็เป็นห่วงค่ะ คือเป็นห่วงไม่ใช่ว่าเป็นห่วงว่าเออสภาพเราจะแบบว่าไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้นะ คือไม่ไม่ได้ห่วงว่าแบบเดี๋ยวจะขายไม่ออก แต่เป็นห่วงว่าถ้าวันหนึ่งจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะยากค่ะ ซึ่งคริสก็เคยบอกแล้วนะว่าคริสไป freeze ไข่มาก่อนแล้ว freeze freeze ไว้อะค่ะ
อืม
พี่คริสครับเหมือน
ไปอายเขา
ล่าสุดมีคนจับผิดว่าแบบว่าภาพพี่คริสหน้าตึงแต่พี่คริสไม่ค่อยได้เต็มที่
ค่ะ จริงๆอ่ะภาพนั้นนะคริสเห็นแล้วนะมีคนส่งมาให้คือเป็นภาพที่ไปหาพี่แอนใช่ไหมคริสอุ้มน้องบีน่าหรือเปล่าคอเคอเก่งไปหมดทุกอย่างเลย
กลัวใช่ไหมตอนนั้น
ก็เลยโดนมาว่าแบบ
เออไม่ใช่เราคริสก็ดูหลังจากภาพนั้นอ่ะกลายเป็นคริสอะดูทุกรูปว่า หรือเราตึงหรือเราต้องยิ้มยังไงให้มันเหมือนเดิมหรือเอ๊ะยังไงแล้วทำไมภาพนี้มันแตกต่างมานั่งจิ๊กซอว์เลยนะคะแต่ก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะ
แต่หลายคนก็เลยมาว่าแบบว่าไปฉีดโบงฉีดโบมายิ้มไม่ได้อะไร
ผู้หญิงมันก็ต้องมีเสริมสวยบ้างแต่ของคริสมันไม่เกี่ยวกับอันนั้นเลย อุ้ยยังค่ะยังยังค่ะ ส่วนนี้ใช่ไหมหมายถึงเพราะมันแบนเหลือเกินไม่ใช่ไม่ใช่ยังค่ะคือคริสอะคริสผ่านรถไฟฟ้ามาหาเธอมาแล้วเนาะในสภาพแบบ ไม่แต่งหน้าเลยอะเพราะฉะนั้นวันไหนที่คริสแบบเดินเจอพี่ๆหรือว่าน้องๆเนี่ยในห้างแบบไม่ว่าจะเป็นพารากอนหรืออะไรแต่งหน้าน้อยมากๆคริสก็คิดว่าทุกคน อย่างนี้นะคะต้องอย่างนี้นะทุกคนคงให้อภัย <laughs> คือมันมันคริสไม่ได้มาจากละครเริ่มแรกเนาะที่ติดขนตามาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ทุกคนเห็นหน้าจริงไปหมดแล้วอะมันก็ผู้หญิงก็ต้องไปทำผิวทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเสริมสวยดูรูปสิบปีที่แล้วกับตอนนี้ก็ต้องแตกต่างบ้างค่ะ
แต่คริสไม่ได้เสีย self ใช่ไหมที่คนไปจับผิดว่าเราแบบฉีดโบอะไรอย่างเงี้ย
เสีย self สิ เสีย self สิใครจะไม่เสีย self ต้องมานั่งดูรูปเลยว่าอ้าวเราต้องทำยังไงเสีย
แล้วส่วนตัวพี่คริสมองเป็นเรื่องปกติไหมครับแบบถ้าผู้หญิงจะเสริมสวยบ้าง
อ๋อปกติค่ะคือ นี่ไม่รู้ออกอากาศได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้สาวประเภทสองสวยมาก ถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยค่ะ คือมันมันก็ไม่ได้เนอะผู้หญิงก็ต้องอยากหยุดสวยเหมือนกัน จะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะ จะออกกำลังกายจะกินอาหารที่ดีจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ